Addis Ababa.
ลูกหมูสามตัวออกค่ายกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบริเวณที่น่าอยู่ที่สุดในป่า มีแม่หมูและลูกหมูทั้งสามตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง เจ้าหมูน้องเล็กเกิร์คี้ เจ้าหมูตัวกลางทอกี้ และเจ้าหมูพี่ใหญ่ปอกี้ บอกกับแม่ว่าพวกเขาอยากไปออกค่าย
แม่ฮะ เพื่อนๆเราไปพักร้อนกันหมด เราไม่มีเพื่อนเล่นเหลือเลยอะ เราอยากไปออกแคมป์กัน ถ้าแม่อนุญาต
แม่หมูไม่อาจตอบปฏิเสธลูกๆได้ เป็นความคิดที่ดีลูกๆ แม่อนุญาตอยู่แล้ว แต่จะตั้งแคมป์ตรงไหนก็ดูให้ดีๆก่อนล่ะ แล้วเต็นท์ก็ต้องแข็งแรงด้วยเข้าใจไหม
Hooray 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 ฮ่าฮ่า hooray hooray
วันต่อมาเจ้าลูกหมูทั้งสามก็ออกเดินทางไปตั้งแคมป์กัน หลังจากออกเดินทางไปตามป่าสักพัก หมาป่าตัวหนึ่งที่มีฟันแหลมคมและดวงตาอันเกรี้ยวกราดก็แอบตามพวกเขาไป
อืม <laughs> เจออาหารชั้นยอดสำหรับพรุ่งนี้เช้าแล้ว <laughs>
แต่พี่น้องหมูทั้งสามไม่ทันสังเกตเห็นว่าหมาป่าตามเข้ามา เกอร์กี้ ทอกี้ และปอกี้ ก็มาถึงริมทะเลสาบในที่สุด และพวกเขาก็เจอบริเวณสำหรับตั้งค่าย ตอนแรกเจ้าหมูตัวสุดท้องเกอร์คี้ตัดสินใจตั้งเต็นท์ใกล้ๆต้นไม้ เขาจึงรีบรวบรวมใบไม้ใบใหญ่จำนวนมาก เพื่อมาสร้างเต็นท์น้อยๆของเขา และก่อนที่ใครจะพูดว่าลูกหมูน้อยสามตัวจบ เขาก็สร้างเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เจ้าหมูพี่ใหญ่ปอกี้เดินมาหาน้อง เพื่อมาสำรวจเต็นท์ของเขา
เต็นท์นายสวยดีนะเคอร์กี้ เก่งมากเลย แต่นายว่าเต็นท์ของนายแข็งแรงพอเหรอ
อ้าว มันก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วสิพี่ <laughs>
เจ้าหมูตัวกลางทอกี้ตัดสินใจสร้างเต็นท์จากกอต้นกก เขารวบรวมต้นกกทั้งหลายที่พื้นและเชื่อมต่อต้นกกเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว และสร้างเต็นท์เสร็จก่อนที่ใครจะพูดว่าเจ้าลูกหมูสามตัวได้จบ แต่เมื่อเจ้าหมูพี่ใหญ่ปอกี้เดินมาหาน้องคนกลาง และมาดูเต็นท์ที่ทำจากต้นกก เขาก็เตือนน้อง
นี่เต็นท์นายสวยดีนะ แต่ต้นกกพวกนี้มันจะป้องกันภัยได้จริงๆเหรอ
ดูสิ ฉันเลือกต้นกกที่สูงที่สุดมาเลยนะ เต็นท์ฉันไม่มีทางพังหรอก
เมื่อพี่น้องสองหมูสร้างเต็นท์ของตนเสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว พวกเขาก็เริ่มออกไปเล่นอย่างสนุกสนาน ซึ่งนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทั้งสองรีบสร้างเต็นท์ให้เสร็จอย่างรวดเร็ว เจ้าหมาป่าน่ากลัวแอบดูลูกหมูอยู่ห่างๆอย่างเงียบเชียบ ในขณะที่น้องๆกำลังเล่นสนุก ปอกี้ก็เริ่มสร้างเต็นท์ของตนจากกิ่งไม้ใหญ่ เขาตั้งใจสร้างเต็นท์จนเกือบถึงมืด และเมื่อสร้างเสร็จแล้ว เต็นท์ของเขาก็แข็งแรงและมั่นคง และสามารถปกป้องเขาจากภัยอันตรายต่างๆได้ เมื่อได้เห็นเต็นท์ของพี่ ทอกี้และเกิร์คี้ก็รู้สึกทึ่งมาก
เต็นท์ของพี่ดูดีมากๆเลย แต่พี่ใช้เวลาทำทั้งวันเลยอดเล่นกับเราเลย
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับไปและความมืดเข้าปกคลุมท้องฟ้า เจ้าลูกหมูสามตัวจึงตัดสินใจไปร่วมงานเลี้ยงแครอทในป่า แน่นอนว่าเจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ก็แอบตามพวกเขาไปด้วย ลูกหมูสามตัวพบกระต่ายจำนวนมากที่งานเลี้ยง ซึ่งก็ควรต้องเป็นอย่างนั้น เพราะนี่มันงานเลี้ยงแครอทนี่นา
โห งานเลี้ยงดูน่าสนุกมากเลย ฉันอยากจะชิมแครอทให้หมดทุกหัวเลย
ลูกหมูทั้งสามพบปะพูดคุยกับเหล่ากระต่ายและเพลิดเพลินไปหลายชั่วโมง
สนุกกันให้พอนะเจ้าลูกหมู พรุ่งนี้ฉันก็จะได้สนุกบ้าง เวลาเอาพวกนายเข้าปาก <laughs>
เมื่องานเลี้ยงจบลง พี่น้องหมูทั้งสามตัวก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเหนื่อยแค่ไหน พวกเขาจึงเดินทางกลับไปยังที่ตั้งค่ายของตน และเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายก็เฝ้ารอพวกเขาตลอดคืน ในวันที่สองของการออกค่าย เกิร์คี้ตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงดังมาจากด้านนอก
ฉันจะนับถึง3นะ ออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าลูกหมู ไม่งั้นฉันเป่าครั้งเดียวเต็นท์นายก็ไม่เหลือแล้ว
เต็นท์ฉันแข็งแรงจะตายไป นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
<laughs> งั้นก็ตามใจ 1 2 3
เจ้าหมาป่าสูดหายใจเข้าลึกมาก แล้วเขาก็เป่าใบไม้ทั้งหลายปลิวกระจายออกจากเต็นท์ของเจ้าหมูน้อย เกิร์คี้แทบหนีเอาชีวิตรอดไม่ทัน และรีบวิ่งไปยังเต็นท์ของพี่ทอกี้ทันที จากนั้นไม่นาน เจ้าหมาป่าก็มาถึงหน้าเต็นท์ต้นกกของเจ้าหมูตัวกลาง
ฉันรู้นะว่านายสองตัวอยู่ในนั้น ออกมาเร็วเจ้าหนู ไม่งั้นฉันเป่าครั้งเดียวเต็นท์นายก็ไม่เหลือแล้ว
เต็นท์ฉันไม่มีทางพังแน่นอน
งั้นก็ตามใจ 1 2 3
และเจ้าหมาป่าก็สูดหายใจเข้าลึกและเป่าลมใส่จนต้นกกทั้งหลายที่ประกอบเป็นเต็นท์อยู่นั้นพังทลายไม่เหลือชิ้นดี เกอร์คี้และทอกี้เกือบหนีเอาชีวิตรอดไม่ทัน พวกเขารีบวิ่งไปยังเต็นท์ของพี่ปอกี้ทันที
พี่ช่วยเราด้วยหมาป่าพังเต็นท์ของเรา แล้วตอนนี้มันก็กำลังมาที่นี่
งั้นเราก็ต้องรีบลงมือเดี๋ยวนี้มากับพี่
ปอกี้ ทอกี้ และเกอร์คี้ร่วมมือกันขุดหลุมลึกด้านหน้าเต็นท์ จากนั้นพวกเขาก็รีบปีนออกจากหลุมไปโดยใช้บันได และพวกเขาก็ปิดหลุมด้วยผืนหญ้า แล้วจึงเดินเข้าเต็นท์ของปอกี้ที่สร้างขึ้นจากกิ่งไม้แข็งแรง พวกเขาทำเสร็จทันเวลาพอดี เพราะทันใดนั้นเองเจ้าหมาป่าก็มาถึงเต็นท์ของปอกี้
ออกมานะเจ้าพวกหมูทั้งหลายไม่งั้นเป่าแรงๆครั้งเดียวเต็นท์นายก็ไม่เหลือแล้ว ไม่ต้องเป่าให้เสียเวลาหรอกเจ้าหมาป่ายังไงนายก็ทำลายเต็นท์นี้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราจะได้รู้กัน1 2 3
เจ้าหมาป่าใช้พละกำลังทั้งหมดเป่าลมใส่ แต่ก็ทำอะไรเต็นท์ไม่ได้เลย เจ้าหมาป่าเดินเข้ามาใกล้ขึ้นและเป่าอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ผล เต็นท์ไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย เจ้าหมาป่าจึงเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีก แต่คราวนี้
ไม่
เขาตกลงไปในหลุมที่เจ้าลูกหมูขุดเอาไว้ เมื่อเห็นว่าเจ้าหมาป่าตกลงไปแล้ว เจ้าลูกหมูก็ออกมาจากเต็นท์และพากันเดินเลียบชายขอบหลุมไป จากนั้นพี่น้องหมูน้อยทั้งสามก็รีบกลับไปหาแม่ และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง
แม่ แม่พูดถูกแล้ว เราต้องระวังมากกว่านี้เวลาเราไปออกค่าย ก่อนอื่นเราต้องตรวจดูสภาพแวดล้อมให้ดีก่อนตั้งค่าย
และไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสร้างเต็นท์ให้แข็งแรงไว้ก่อน ใช่ใช่ <laughs>
แม่หมูโอบกอดลูกหมูทั้งสามไว้แน่นต้อนรับพวกเขากลับบ้าน ตลอดทั้งฤดูร้อนนั้น พวกเขาก็เล่นสนุกกันอย่างมีความสุข